ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องวัยรุ่นหลังเขานะครับ วันนี้ก็มีแฟนมากินด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ <laughs> วันนี้เราก็จะเป็นไก่อบ
ไก่อบ
แต่ไม่ใช่อบโอ่งนะครับ อบธรรมดา <laughs> แต่สีน่ากินมาก ผักแอมเราก็มีหลายอย่างนะครับ วันนี้
กินกันเลยนะ
ลองดิ มันเปื่อยไหม
สวยมาก
อือหือ มันร่อนได้ขนาดนี้เลย
นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม
ปีกละเจอน่องเจอน่อง
นี่
อือหือนะครับ
ผมมีเพื่อนด้วย
เปื่อย เปื่อย <laughs> ไม่ได้เปื่อย อือหือดูเปื่อยเลย
ร่อนๆเลยอ่ะ
3 ชั่วโมงครับ กว่าจะได้
นี่ค่ะ จิ้ม โอ้เยิ้มๆเลยนะ
อือหือ ร่อนจริง
ผมเข้าปาก นุ่มมากอ่ะ
เราจะลองมาดูข้างในกันว่ามันสุกไหม แต่ผมว่าไม่น่าพลาดอะถ้า ขนาดนี้แล้วอะ
สุกปะ
สุก อือหือ ขาวจั๊วะเลย
จิ้ม กระดูกออกหมดเลยอ่ะ
โหดูครับเนื้อขาวแบบ โอ้จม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  อื้อหือ น้ำจิ้ม
มีลูกน้องด้วย
น้องได้กลิ่นหอมมาสิ
ลูกน้องรอกิน เดี๋ยวค่อยกิน กินที่หลัง อร่อยอ่ะ
แต่เนื้อร่อนจริงครับเนี่ย อุ้ย ผักสดๆนะครับ ลูกน้องก็แง้วแง้วอยู่
ลูกน้องรอกันอยู่ หมักได้พอดีเลยเนี่ย
ใครหมัก <laughs> ชมตัวเองครับ
ชมตัวเอง
ไม่มีใครชมชมตัวเอง
กินปีกแล้วกันนะ ชอบกินปีก ดูดิ ร่อนมากเลยเพื่อนๆ เห็นไหม ดูสิ น่าแกะยากเลยอะ นุ่มมาก จิ้ม มันเยิ้มเลยนี่ เห็นปะ นี่ น้ำจิ้มก็ทำเองนะ พริก ประมาณ70 เม็ดได้
แต่ใส่ไม่หมด โอ้โหร้อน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  ลองหนังมันหน่อย
ลมก็แรง
เนื้อหน้าอกอร่อยครับ มันฉ่ำแบบมันไม่แห้งเกินอ่ะ
เผ็ดอยู่นะเนี่ย เริ่มเผ็ดแล้ว
ดูแบบโอ้โห <laughs> เนื้อฉ่ำๆโอ้ ร้อน
เพิ่งเสร็จ อันนี้ก็เรากินแต่ตรงปีกตรงขา
แล้วก็
ไม่ค่อยชอบกินตรงหน้าอกมันนะคะ
มีน้ำกิน
ซ่าๆเลย
เพื่อน
มากินด้วยกันนะคะ
ยุบยุบ
เตรียมกับข้าวกับปลามากินด้วยกัน อร่อยดี
ในเนื้อ นุ่ม
กินตรงไหนดี ลองกินน่องดูมั่งนะเพื่อนๆ ว้าว ดูสีสิ ร่อนมากอ่ะดู สีโคตรน่ากินเลยอ่ะ
สีเหลืองแบบ พอดีอ่ะ
ก็ดูสิ <laughs> ไม่ต้องแกะยากเลยอ่ะ
โคโยตี้
<laughs> ร่อนเลย
เอาเลย
แกะง่ายมาก
นุ่ม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เพื่อติดตาม ชมคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อๆไป ชอบกินหนังมันอะหนังมันรสชาติมันอยู่กับหนังเลย
จิ้ม พอจะเอาไอ้ ปีกออกมาก็ไม่ได้ได้แต่กระดูก
นิ่มสุดยอดเลย รอกันก่อนนะลูกน้อง ให้ลูกพี่กินก่อน แซ่บเวอร์
ชิ้นโตๆแต่ดีมันสุกทั่วถึงกันดีครับอันเนี้ย
เริ่มเผ็ดไหม
นิดหน่อย
โอ้ยน้ำกระเต็น อ๋อ
ไก่เนี่ย2 โลครับ2 โลกว่า
กินคำใหญ่ๆโชว์เลย เน้นๆ ขอกินหนังก็แล้วกัน นี่ ดู น้ำมันนี่หยดติ้ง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  อร่อย
โอ้โห อ๋อ
ร้อนมากๆเนื้อพวกนี้เว้ย เนื้อตรงนี้มัน อร่อยดี มันนิ่มเลยจับยากเลยเนี่ย
อื้อหือสุกทั่วถึง
ผักก็กรอบ
ตรงนี้ อือหือ คำโตๆเลยครับ
ๆลอกเนื้อลอกหนังกินหมดแล้วนะ
อือหือ
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ